ประตูที่สิบนะคะ กดรับบัตร
ป๊าดพี่น้อง
นะคะ ประตูที่สิบนะคะ ตรงประตูทางออกเลยนะคะ
ปีใหม่บ่คิดว่าสถานีรถไฟอยู่กรุงเทพอภิวัฒน์สิใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง ป๊าด แบบ <laughs> แบบอะไรเกินคาดเกินเกินคาดที่ปีใหม่คิดไว้ป๊าด คือใหญ่แท้พี่น้องก็อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องออกแต่เมื่อหน้าบ่ได้ค่อยไปไสบ่อย่างก็ไปปากเซหั้นนะ บัดพ่อเฮาแบบว่า บัดพ่อเฮาแบบว่าเฮามาไทยหั้นนะ มันคือก็แบบว่าเฮาข้ามแบบข้ามเวลามาอะนะ จากที่เฮาเคยอยู่ปัจจุบันเฮาก็ข้ามมาอนาคตหั้นนะพี่น้อง อิหยังประมาณนั้น พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดสถานีรถไฟแล้ว นั่งขาเฮิงเติบเนาะพี่น้อง นั่งแท็กซี่มา ตอนนี้รถไฟก็มาแล้ว รถไฟที่เฮาสิ นั่งขึ้นไปกรุงเทพเนาะพี่น้อง ตั๋วเฮาที่เฮาจองเนาะ กรุงเทพอภิวัฒน์ใส่ละตั๋วหายแล้วบ่เจ้าพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง รถออกอ่า หนึ่งทุ่มเนาะพี่น้อง ต่อ รถออกทุ่มหนึ่งแต่ว่ารถถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อภิวัฒน์ ตีสี่ห้าสิบเนาะพี่น้องตีสี่ห้าสิบ รถไฟนอนเนาะพี่น้องใช้เวลา จักชั่วโมงเนาะพี่น้อง อ่าขึ้นรถเจ็ดโมงเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ สิบชั่วโมงแล้วพี่น้องถือว่าโดนเติบ คันที่สิบสองพี่น้อง ป๊าดรถไฟเขาเจ้าความใหญ่เนาะ ความยาวพี่น้อง ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิขึ้นรถไฟครั้งที่สามชั้นที่สามเด้อพี่น้องชั้นที่สามเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งเนาะพี่น้อง อาจสินะขึ้นไปนั่งท่าอยู่รถไฟสักพักหนึ่งเนาะรถจั่งสิออกเนาะพี่น้อง สิบห้า สิบเก้า สิบเจ็ดเนาะพี่น้อง สิบสาม อ๋อ เจอแล้วหม้องพัก พอแล้วพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เราสั่ง สั่งข้าวมากินเนาะพี่น้อง เป็นข้าวหมกไก่
กับอาหารและเครื่องดื่มสั่งทานได้นะคะ
เดี๋ยวกินข้าวพี่น้อง
คุณน้องเดี๋ยวตอนคุณน้องทานเสร็จเอาถาดสอดกันข้างใต้นี่นะคะ
ได้ได้ค่ะ สั่งเอาเนาะพี่น้อง อืม ร้อยเก้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> น่ากินมากๆเลย หิวข้าวแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วพี่น้องจากรถไฟ บ๊ายบายรถไฟบ๊ายบาย ป๊าดยาวอีหลีพี่น้องความยาวของรถไฟเนาะ คนที่เพิ่นลงจากรถไฟคือกันเด้อพี่น้อง ป๊าดความยาว สุดเลยพี่น้อง ยาวแท้ยาวว่า คันที่เก้า คันที่เจ็ด ว้าพี่น้องบักยาวๆมือเพื่อสิไปฮอดคันที่หนึ่งเนาะ เฮาสิได้นั่งรถไฟไปอีกแล้วพี่น้อง รถสี ทางออก
Attention please, the rapid train number one four eight from Busan is arriving at Station Enter at Central Ticket. Please the passenger at immediately. On the ground.
รถแท็กซี่รถประจำทาง รถไฟฟ้าสีแดงรถไฟฟ้าสีน้ำเงิน พี่น้อง ข้างล่างเนาะมาใหม่นะสิเป็นรถไฟ รถไฟนั่งเนาะพี่น้องฮอดห้าโมงคือกันเนาะ เขาเจ้าขี่รถไฟนั่งมาเนาะพี่น้องแต่ว่าเราขี่รถไฟนอน ไปพี่น้องไป ตอนทำอิฐปีใหม่คิดว่าสินั่ง รถไฟฟ้าเนาะพี่น้องกลับบ้าน หรือว่าก็สินั่งรถแท็กซี่แหละแต่ว่าที่นี่พี่ตาลกับพี่สกอยมารับเนาะพี่น้อง กะก็ไคแน่ ป๊าดพี่น้อง ความใหญ่สถานีรถไฟ จักสิไปทางใดเป็นทางใดป๊อลงทางใดก็ได้ป๊าดโถ คือใหญ่แท้พี่น้อง ป๊าดใหญ่อีหลี ป๊าด
ผู้โดยสารที่ลงจากชานชาลาแล้วนะคะ ประตูทางออกนะคะ ออกประตูที่สิบนะคะ วินมอเตอร์ไซค์รถเมล์นะคะ ออกประตูที่สิบนะคะผู้โดยสารลงมาแล้วอ่านป้ายบอกทางได้เลยนะคะ ประตูที่สิบเดินตรงไปเลี้ยวขวามือนะคะ ออกประตูที่สิบนะคะ จุดรับบัตรคิวนะคะ ประตูที่สิบนะคะ กดรับบัตรคิวแท็กซี่ก่อนนะคะ
ป๊าดพี่น้อง
ประตูที่สิบนะคะ ตรงประตูทางออกเลยนะคะ
ปีใหม่บ่คิดว่าสถานีรถไฟอยู่ กรุงเทพอภิวัฒน์สิใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง
อยู่ประตูที่สี่นะคะ
ป๊าดโธ่ แบบ <laughs> แบบอะไรเกินคาดเกินเกินคาดที่ปีใหม่คิดไว้ป๊าด คือใหญ่แท้พี่น้องปกติปีใหม่สิไปขึ้นรถอยู่แบบ รังสิตบ่ อยู่รังสิตพี่น้องปกติสิขึ้นรถอยู่รังสิต อันนี้มาขึ้นรถอยู่ เอออันนี้มาลงอยู่ อ่าสถานีสุดท้ายเนาะพี่น้องกรุงเทพอภิวัฒน์ก็คือสุดเลยเนาะ ป๊าดใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่จนบ่รู้ทางสิไป ป๊าดเกินคาดเกินเป้าหมายอีหลีพี่น้องเกินที่แบบ คิดไว้แรงเนาะ ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่แรงใหญ่อีหลีอะหลอ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายอยู่ข้างนอกดีกว่าพี่น้อง ป๊าดโธ่ บ่คิดบ่คาดฝัน ใหญ่เกิน ป๊าดพี่น้องความใหญ่ใหญ่แบบใหญ่แฮง บอกเลยคำเดียวว่า หายกว่าสนามบินนี่ดอก ตอนที่ปีใหม่เคยได้ไปสน สนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องค่ะเทื่อหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่ สถานีรถไฟก็ใหญ่ใหญ่ป๊าดโธ่ อ๋ อย่างลงมาตั้งแต่พู้น ออกมาเลย ป๊าด เดี๋ยวเราออกมานั่งท่าเอื้อยอยู่นอกเนาะ โอ้ my god ป๊าด ฮอ ทางนั้นเป็นแท็กซี่เนาะพี่น้องแท็กซี่ที่มารับผู้โดยสารถ้าเราออกมาเนาะ ถ้าไผแบบเดินทางมาจาก มาลงอ่าเนาะพี่น้องมาลงสถานีรถไฟอภิวัฒน์เนาะกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ออกมาทางนี้เนาะพี่น้องออกมาประตูสิบย่างลงมา แล้วก็สิมีรถเมล์เนาะพี่น้องรถเมล์แล้วก็รถ แท็กซี่เนาะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเราสิเลือกขึ้นไปไสเนาะ <gasps> ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่แฮงพี่น้องป๊าดโธ่ ข้างหน้าคือคนที่เพิ่นรอคิวถึงขึ้นรถเนาะพี่น้องขึ้นแท็กซี่ พี่น้อง หัวก็สิยึงๆแหน่เด้อพี่น้องหน่อยหนึ่งป๊าด เป็นครั้งแรกอีดีเลยพี่น้องปีใหม่สิขอย้ำอีกเทื่อเนาะว่าโคตรใหญ่ใหญ่ ใหญ่แฮงลงมาจนตกใจคิดว่าแบบ คิดว่าตัวเองอยู่ในสนามบินเนาะพี่น้องสนามบินเคยไป รับพี่นิวัฒน์เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องอยู่สนามบินใหญ่อีดีพี่น้องป๊าด บ่คิดว่า เอ่อสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์สิใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้อง ใหญ่แบบใหญ่แฮงตอนนี้เราก็ย่างไปหาพี่สก๊อยกับพี่ตาลเนาะเพราะว่าพี่ตาลมารับกับพี่สก๊อยพี่น้อง ป๊าด แบบว่าคือแบบ พี่น้องรู้บ่ ว่าตอนที่ปีใหม่อยู่ลาวค่ะอยู่บ้านปีใหม่ค่ะ ปกติเราก็อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องออกแต่มื้อนาบ่ได้ค่อยไปไสบ่อย่างก็ไปปากเซหั้นนะ บัดพอเราแบบว่า บัดพอเราแบบว่าเรามาไทยหั้นนะ มันคือกับแบบว่าเราข้ามแบบข้ามเวลามาอะนะ จากที่เราเคยอยู่ปัจจุบันเราก็ข้ามมาอนาคตหั้นนะพี่น้อง อิหยังประมาณนั้น สมพอแบบว่าตอนเอื้อยปีใหม่เนาะตอนเอื้อยก้อยไป เมือลาวตอนทำอิฐเนาะช่วงโควิดแล้วเอื้อยก้อยบอกว่า เอ้าคือย้อนอดีต <laughs> อิหยังประมาณนี้บ่แม่นว่าอยู่ลาวมันแบบว่าบ่ แบบว่าอยู่ลาวอยู่ลาวหั้นมันก็น่าเที่ยวในอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องด้วยความที่แบบว่า มีความเป็นธรรมชาติเนาะบรรยากาศ อากาศดีเนาะพี่น้องพอเรามาไทยก็แบบว่า ได้เห็น สิ่งที่มันพัฒนาไปเกินกว่าคำว่าธรรมชาติหั้นนะพี่น้อง ไปทุกคน ผู้ย่างบัก ย่างแต่ประตูสิบสิย่างไปประตูสองบักไกลๆนึงพี่น้องใหญ่อันนี้ ไกล <laughs> เอื้อยก้อยมาหับแล้วพี่น้อง <laughs>
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วตะเอ๊
จะเอ โอ้ย่างมาแต่เหืองนะพู
ใกล้บ่
ไก่ใหญ่แห้งเนาะ
บ่มันใหญ่แห้งเหรอ
ใหญ่แห้งไปไปพี่น้อง สวัสดี
เจอกันแล้ว
พี่น้อง
โอ้ยตอนนี้ไป
ถ่ายคิว
ไปอยู่
โอ้พี่ตามรับใช้เราสิหายขอขี่รถไฟไปเขาว่ากำลังหารถไฟนะคะ
บ่ว่าว่าให้ซื้อรถไฟฟ้าเอาแด้แต่ว่ามัน อย่างว่าเวลาไปหอดบ้านมันสิยากอีกเด้
โอ้
อย่างมันยากหอดบ้าน
ปะ
ไป
สบายด
หอดแล้ว
ี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอู้หอดแล้วดีใจ
มาฮอดเด้อเนาะพี่น้อง
ดีใจเด้ปีใหม่หอด
มาฮอดบ้านพี่ตาลบ้านพี่เนาะมาฮอดบ้านพี่มีแต่เสือตัวใหญ่ข้อยสินุ่งได้อยู่บ่เดะ
ได้อยู่ใส่ เอ็ม นะ
เอ็มบ่
ใส่ เอส ใส่ เอส
เออ สิไปหาซื้อเอาก็ได้เสื้อบ่ยากดอก
เออ โอ้ยสิซื้ออีหยังเสียเงินบ่ครับโอ้ยอยากเสียแต่เงินนี่เสียมีแต่งามๆนี่ลายมียี่ห้อเขาไปขึ้นห้างจะฮู้ว่าตัวเท่าใด
มันโตใหญ่อยู่เดะข้อยใส่บ่ได้
ตัวเป็นพัน โอ้ยใส่ M พอดีใส่พอดีงามแต่สิเป็นใส่หัดหุ่นหัดอีกได้ใส่ S นี่เฮาใส่เหรียญใส่หยังจะเบิ่งนี่ได้สวยน่ารัก
มาฮอด
ของอันนี้
บ้านแล้วพี่น้อง
ของอันนี้แพงอันนี้ของยี่ห้อ
ฮอดบ้านบ้านพี่ตาลเนาะ นี่ได้ของที่ได้มาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง มีหน่อไม้สี่ถุงแล้วก็
มันหนักมันถ่วงอันนี้มันหนักอยู่
หมูหวานมีส้มปลาจ้อมแล้วก็เบิดเท่านี้มีหอยโลหนึ่งหอย หอยหอมตายแล้วบ่จักเนาะ ว่าสิฝากให้ เอฟ ซี คันมันตายก็แม่นต้มกินแหล้วแนวนี้
อีหยังมันเป็นอีหยังนะคะ
ของกิน
อ๋อมันมันเป็นอีหยัง
ห้าร้อยเอ้ยสี่ร้อยปลายและสี่ร้อยห้าสิบนะหารรวมกันนะ
โอ้ ย บ่
ตอนนี้ข้อยกินผัดหมี่บ่เบิดเด้ข้อยเก็บมาข้อยก็สั่งอีกในรถไฟอีกร้อยร้อยสองร้อยนะร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ได้
ร้อยเก้าสิบบาท
แกงกินเนาะ
อืม
ใส่ เอฟ ซี ใส่ใส่ เอฟ ซี
สองถุง
สะสองถุงโอเค
แบบมันก็เฮาเฮาอยากได้เป็นของฝากหั้นนะแบบเวลา เอฟ ซี เมื่อเอานะเพิ่นก็ยังซื้อของฝากให้เราหั้นนะ
เนาะ ของฝากเนาะ
มันอาจสิบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราอยากให้เนาะหน่อไม้อยากบอกเลยว่าใหญ่แรงใกล้ๆอันนั้นหั้นนะ
เนาะ ทำหายกว่าสนามบิน
สถานีรถไฟหั้นนะ
ขณะเขารอดเจ้าอยู่นอกขณะเดี๋ยวสายก็พูดสุดสายตาเดี๋ยวคว้าก็อู้ก็ต้องไปย่างซะเนาะจะย่างมากซะไปย่างไปหาทางไหนมันใหญ่กัน
หลายใหญ่พิลึกเนาะ
ใหญ่
ใหญ่จนแบบเกิดมาแบบแต่กี้จะเคย
บ่ปกติเฮานะเฮาลงแต่รถทัวร์
จะเคยเว้าว่าอิสังวะย้อนอดีต
ไอ้ <laughs>
อยู่บ้านเราหั้นคือย้อนอดีต
เออย้อนอดีตแม่นมันคือย้อนอดีต
มาไทยแบบอนาคตเนาะ
อนาคตเออคันเฮาอยู่เฮิงๆน่ะคันเฮาบ่เที่ยวบ่อยๆอ่ะเฮาอยู่เฮิงๆแบบว่า สามสี่ ปีขึ้นไปนี่กลับบ้านปึ๊บนี่ปึ๊กคือโลดพี่น้องเอ้ยเหมือนเฮาได้ย้อนอดีต
อันดีข้อย
เหมือนได้ย้อนอดีตมาไทยเหมือนได้เข้าอนาคตเหมือนได้ไปอนาคต
ข้อยยังรู้สึกแบบ
เนาะ
บ่แม่นว่าเราบ่เคยมาไทยเดะพี่น้องเรา
นะเฮาเคย
เราเคยมาไทยแต่แบบว่าเวลาเรามาเห็นจั่งซี้นะมันคือแบบเราอยู่ในโลกอนาคตนี่
อืม เออ แม่น
หายกว่าสนามบินดอนเมือง
ก็ยังว่าก็ยังว่าคัน
ดอน หายกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ
อันนี้คันซะว่าเฮาเฮาไปต่างประเทศเฮาไปประเทศที่มันเจริญกว่านี้เฮาบ่จักรายสิขึ้นเนาะ
คันญ้อนเรามาไทยยังส่ำนี้เนาะ
เฮาอยากออกดวงจันทร์ออกดวงดาวพุ่นเด้อจ้ะแม่นบ่มันเนาะขนาดไทยนี่เฮาเที่ยวบ่อยได้เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นว่าสิเฮาสิบ่นี่เฮาบ้านใกล้เรือนเคียงกันหั้นนะเฮายังรู้สึกส่ำนี้ว่าเฮาไปเห็นบ้านอื่นเมืองไกลที่เจริญเฮาโอ้โหบ่จักรายสิว่าเนาะออกดวงจันทร์เลยโลดนะ
อะไรจั่งวะ
ไปเห็นหม้องมันแปลกๆกว่านี้นะอันไทยหั้นนะว่าเฮาเห็นอยู่ประจำเฮายังรู้สึกเดะเวลาเฮากลับบ้าน
มื้อนี้เราสิตอนนี้เป็นเวลาจักโมงวะ
หกหกโมงแล้วพอดีหกโมงข่อยเวลามันเป๊ะ
หกโมงบ่
หกโมงเป๊ะ
หกโมงเป๊ะหกโมงศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้อง
หกโมงเป๊ะ
พอดี พี่น้องมื้อนี้เรามีภารกิจเนาะแต่ว่าตอนนี้เราสิขอพักผ่อนเนาะ
ขอพักผ่อนก่อนเนาะ ข่อยบ่ทันได้บ่ทันได้นอนนอนพักกันนอนชั่วโมงเดียว
มี ภารกิจว่าสาเหตุอิหยังที่เรามาไทยในครั้งนี้ก็สิรู้ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิอธิบายให้ฟัง
สาวสปอยก็สิขอตัวไปนอนก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้นอนนอนชั่วโมงเดียวเพราะว่าเฮ็ดงานฮอดตีสอง
เฮ็ดงานบ่ งานอิสัง
อันนั้นงานปิด ปิดงานเฮ็ดงาน
อ๋อ
งานปิดมาแต่ของมันช่างกว่ายังเครื่องมันเห็นนะเขารู้เครื่องซื่อๆไหมแต่ว่ามันเลิกฮอดตีสองตีสามบอกโอ้ยแล้วปีก็ฮอดได้ตีสี่บ่ต้องนอนมาดอกเออนอนแล้วพอดีเปิดตั้งนาฬิกาปลุก
อ่า
เออ
เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบใจที่กลับมาติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
อ